องค์กรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องดูแลเรื่องความปลอดภัยของมาตรฐานอาหารเนี่ยก็มีมีหลายๆองค์กรที่เกี่ยวข้องเรารู้จักในแง่ของ เอฟ เอ โอ ที่เขาดูด้านฟู้ดนะเขาก็จะดูว่าเออคุณจะผลิตอาหารปลอดภัยยังไงนะมีองค์กรที่เขาเรียกว่าน่าจะเริ่มคุ้นหูมากขึ้นก็คือ Codex นะ Codex เนี่ยมันจะอยู่ใต้ ดับเบิลยู ที โอ ดับเบิลยู ที โอ ก็คือองค์กรการค้าระหว่างประเทศการค้าที่ระหว่างประเทศต่อประเทศหรือภูมิภาคต่อภูมิภาคเหตุที่มันมีองค์กรเหล่านี้เพื่อทำให้ มีจุดยืนร่วมกันมีจุดปฏิบัติที่เหมือนกันการค้าถ้าเราบอกต่างคนต่างค้าแบบก่อนมันก็ไม่ได้แล้วเพราะมันมีการแข่งขันการเอารัดเอาเปรียบเพราะนั้นก็จะมี ดับเบิลยู ที โอ คอยดูแลว่าถ้าคุณเป็นสมาชิกชั้นคุณจะปฏิบัติตามกฎระเบียบเหล่านี้ Codex Codex คืออะไร Codex จะเป็นองค์กรระหว่างประเทศที่ดูแลเรื่องข้อกำหนดมาตรฐาน ดูแลเรื่องระดับการปนเปื้อนในอาหารนะของสารเคมีหรือ ตัวยาปฏิชีวนะหรืออะไรต่างๆที่มันจะต้องมีการปนเปื้อนซึ่ง Codex เนี่ยก็จะมีสมาชิกทั่วโลกมาตรฐานหรือกฎระเบียบนี้ก็จะถูกแต่ละประเทศที่ไปเป็นสมาชิกเนี่ยเข้าไปพิจารณาร่วมกันแล้วก็ได้ข้อกำหนดออกมาก็จะบอกว่าการปนเปื้อนของเชื้อโรคตัวนี้มันต้องไม่เกินเท่าไหร่สมมุติว่า ในเราพูดถึงโคลิฟอร์มมันต้องมีไม่เกินร้อยอีโคไลต้องมีไม่เกินเท่าไหร่ตัวซาโมเนลลาต้องมีไม่เกินเท่าไหร่อะไรประเภทนี้มันมีวิธีวัดทางวิทยาศาสตร์นอกจากเขากำหนดแล้วว่าแต่ละตัวสารปนเปื้อนแต่ละตัวเนี่ยมันจะต้องมี มีไม่เกินเท่าไหร่ แล้วเนี่ยนะเขาจะกำหนดวิธีทดสอบด้วยแล้วเขาจะบอกด้วยว่ามันไอสิ่งที่เขากำหนดเนี้ยมันมาจากไหนข้อมูลเหล่านี้มาจากไหนมันจะมีมันจะมีไอตัว บทความหรือมีงานวิจัยรองรับอยู่ว่าที่เขากำหนดมาเนี่ยมันเป็นงานวิจัยจากเกิดจากอันนี้งานวิจัยก็ไม่ใช่ว่าชิ้นเดียวแล้วจะทำได้นะมันก็จะต้องมี หน่วยงานของโคเด็กเขาก็จะหาข้อมูลต่างๆเนี่ยมาประกอบกันแล้วก็ร่างขึ้นมาแล้วก็ไปตัดสินกันในการประชุมในแต่ละครั้งของเขากำหนดออกมาแล้วเขาก็จะเผยแพร่ไปทั่วโลกว่า ตัวอาหารปลอดภัยคำว่าปลอดภัยต้องไม่มีตัวนี้ปนเปื้อนเท่าไหร่อะไรเท่าไหร่ ในยุคปัจจุบันเนี่ยเนื่องจากว่ามีข้อมูลเยอะแยะมีเทคโนโลยีเยอะแยะตัวดิจิตอลเราใช้ Big Data รวบรวม Big Data เข้ามา สังเคราะห์แล้วก็วิเคราะห์ข้อมูลได้มากขึ้นเราพบว่าการที่จะให้ปลอดภัยจริงๆเนี่ยมันต้องมาตั้งแต่กระบวนการผลิต นะฮะเพราะฉะนั้นมันต้องปลอดภัยมันตั้งแต่ต้นมันจะได้ อะ ลดเขาเรียกลดขั้นตอนหรือลดความเสี่ยง นะในเรื่องที่จะไม่ปลอดภัยได้มากขึ้นนะสมมุติว่านะครับ สมมุติว่านะฮะ ตั้งต้นมาโอ้โหมีเชื้อเป็นล้าน คุณจะไปผลิต แล้วคุณจะลดเชื้อมันได้มันก็โอกาสก็น้อยมันทำให้สิ้นเปลืองผลที่สุดแล้ววัตถุดิบนั้นก็ใช้ไม่ได้เพราะฉะนั้นปัจจุบันเนี่ยความปลอดภัยของอาหารมันเริ่มต้นมาตั้งแต่วัตถุดิบนะเริ่มต้นตั้งตั้งแต่วิธีการปลูกเริ่มต้นตั้งแต่สภาพพื้นที่พื้นดินหรือคอกปศุสัตว์คุณจะทำมาตรฐานยังไงคอก ตัวบ่อเลี้ยงสัตว์น้ำฟาร์มเลี้ยงสัตว์น้ำคุณจะทำมาตรฐานอย่างไรเพราะฉะนั้น ปลอดภัยตั้งแต่วัตถุดิบ แล้วก็ปลอดภัยในกระบวนการผลิตคือกลางน้ำแล้วก็ปลอดภัยจนกระทั่งถึงตัวสินค้าตัวสินค้าเป็นปลายทางที่จะตรวจสอบว่ามันปลอดภัยตามที่ข้อกำหนดที่โคเด็กกำหนดไว้หรือไม่ ในแง่ของตัวเหล่านี้นะฮะสิ่งที่จะช่วยผลักดันในแง่ของความปลอดภัยของอาหารก็คือผู้ซื้อด้วย นะฮะไม่ใช่แต่ผู้ผลิตอย่างเดียวเพราะนั้นสิ่งต่างๆกำหนดมาแล้วไม่มีคนใช้ไม่มีคนเอาไปเลยไม่พูดถึงก็ไม่เกิดประโยชน์เหมือนที่ผม พูดประเด็นว่า ถ้า ไม่ไม่ใช่ผมคนเดียวเอาผู้ประกอบการก็แล้วกันนะครับเขาบอกว่าถ้าฉันทำมาตรฐานแล้วฉันจะได้อะไร นี่แหละครับส่วนหนึ่งที่เขาบอกก็คือ เราได้อะไร ไม่ได้ไม่ได้เป็นประเด็นสำคัญแต่คนที่เขารับซื้อเขาอยากได้อะไร นะเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มันจะเป็นตัวขับเคลื่อนที่จะทำให้อาหารปลอดภัยที่กฎระเบียบต่างๆเนี่ยมันถูกนำมาใช้ไม่ว่าจะเป็นผู้ซื้อปลายทางอย่างเช่นมาตรฐานของกลุ่มผู้ค้าเอกชนปลายทางนะไม่เช่นตัว Europe Gap หรือ Global Gap ในปัจจุบันตัว บี อาร์ ซี ซึ่ง บี อาร์ ซี เนี่ยเป็นมาตรฐานส่งออกที่ดู ทั้ง supply chain เพราะนั้นเขาจะกำหนดมาหมดว่า คุณสมบัติของอาหารที่เขาต้องการคืออะไร หรือตัวมาตรฐานของ Mark and Spencer ตัวมาตรฐานของกลุ่มนั้นกลุ่มนี้นะเขาจะมีมาตรฐานบนพื้นฐานของมาตรฐานที่ตัว เอฟ เอ โอ และก็ Codex กำหนดไว้ ตัวนโยบายหลายๆ อย่างที่ประเทศไทยทำอยู่เนี่ยมันสอดคล้องกับสิ่งเหล่านั้นอยู่แล้ว เพราะว่า เราบอกว่าเรารับทราบว่า เราเป็นผู้ผลิตรายใหญ่ของโลก เราบอกว่าเราเป็นครัวของโลก ครัวของโลกในที่นี้หมายถึงเราเป็นผู้ผลิตแล้วก็ส่งออก เรามีสินค้าหลาย ๆ ประเทศที่เป็น ส่งออกลำลำดับ top three top five แล้วก็หลาย ๆ ตัวเป็นเป็นอันดับหนึ่งซะด้วยซ้ำผมยกตัวอย่างเช่นนะ สินค้าไก่ สินค้ากุ้ง น้ำตาลทราย ข้าว สับปะรด ใครจะใครจะนึกว่าสับปะรดเอ้ยไม่น่าจะใช่ประเทศไทย แต่เราส่งออกอันดับหนึ่ง อาหารกระป๋องหลาย ๆ ชนิดเราส่งออกลำดับหนึ่ง ตัวหน่อไม้ฝรั่งที่เราอัดกระป๋องส่งออกลำดับหนึ่ง บางครั้งเนี่ยเราผลิตไม่ได้เป็นอันดับหนึ่งนะแต่เราส่งออกอันดับหนึ่งเพราะฉะนั้นไอ้ครัวของโลกคำว่าครัวของโลกมันมาจากตรงนี้ด้วย เพราะว่าเรามีเทคโนโลยีการผลิตที่ดี เรามีเทคโนโลยี เทคโนโลยีที่เราใช้ผลิตเนี่ยบนพื้นฐานของความปลอดภัยที่ทั่วโลกยอมรับเพราะนั้นหลายๆตัวมันเกิดจากประเทศไทยเพราะนั้น การที่เรามีมาตรฐานเนี่ยใครเป็นคนบอกใครเป็นคนที่ดูแลมาตรฐานเหล่านี้หน่วยงานรัฐบาลเป็นผู้ดูแลเพราะว่าหน่วยงานรัฐบาลเนี่ย เป็นคนที่ มีกฎหมายมีข้อปฏิบัติมีกฎระเบียบที่จะให้คุณให้โทษกับผู้ปฏิบัติได้อย่างชัดเจนคือถ้ามันมีหน่วยงานเอกชนรับรองอ่ะถ้าฉันไม่ได้แล้วยังไงอ่ะฉันก็ หน่วยงานเอกชนก็แค่ไม่ให้การรับรองแต่รัฐบาลถ้าคุณทำกฎระเบียบในแง่ของรัฐบาล เขาจะต้องลงโทษคุณรัฐบาลไม่ได้ทำเองคนเดียวเดี๋ยวก็จะมีหน่วยงานช่วยนะรัฐบาลที่ผมพูดถึงในแง่ของถ้าเป็นวัตถุดิบและก็สินค้าที่ส่งออกในด้านการเกษตรเนี่ยกระทรวงเกษตรจะเป็นผู้ดูแล ตัวมาตรฐานในแง่ของกระทรวงเกษตรเขาเป็นต้นน้ำนะต้นน้ำเขาก็จะดูแลวัตถุดิบ ไอ้ตัววัตถุดิบเหล่านี้มันก็จะมีหน่วยงานที่ที่เรียกว่ามกอชนะเราจะคุ้นหูมากเลยมกอชให้ตัว คิว ให้ตัว คิว สีเขียวสีทองอะไรที่เห็นเนี่ยก็คือสำนักงานมาตรฐานสินค้าเกษตรและอาหารเขาจะดูแลเรื่องมาตรฐานการผลิต แล้วก็รวมถึงตัวมกอชเองนะก็จะดูแลเรื่องมาตรฐานการแปรรูปขั้นต้นด้วย นะ กลางน้ำที่เขาเรียกน้ำเช่นล้งต่างๆผู้รวบรวมต่างๆก็ต้องได้มาตรฐานเพราะนั้นไอ้สองขั้นตอนเนี้ยเราจะเห็นว่า เราจะคุ้นหูมากเลยว่า จี เอ พี จี เอ็ม พี นะ จี เอ พี ก็คือตัวมาตรมาตรฐานการผลิตวัตถุดิบจากฟาร์มไม่ว่าจะเป็นพืชผักผลไม้สัตว์น้ำสัตว์บกนะครับแล้วก็อาจจะมีมาตรฐานอื่นๆที่ใกล้เคียงกับ จี เอ พี ที่เป็นมาตรฐานต้นน้ำอย่างเช่น ซี โอ ซี Code of Conduct หรือ มาตรฐานของเอกชนแต่ส่วนที่ดูเป็นมาตรฐานกลางเนี่ยมกชจะเป็นผู้ดูแล ส่วนที่เป็นปลายน้ำพอเป็นโรงงานผลิตแล้วก็เริ่มจะมีมาตรฐานสากลที่ผมบอกว่าเป็นความต้องการของต่างชาติ ตะกี้เป็นมาตรฐานเรื่องว่าต้นน้ำนะที่เราบอกว่าความปลอดภัยไม่ได้มาจากปลายน้ำและต้องมาตั้งแต่ต้นน้ำเพราะนั้นประเทศเราเนี่ยเริ่มใช้มันมาน่าจะ เจ็ดแปด ปีแล้วนะเราก้าวเข้าสู่ที่เรียกว่าแทบจะครอบคลุมทุกพื้นที่นะแล้วก็ ส่วนมาตรฐานนะ ที่มันเป็นส่งออกเนี่ยตัวโรงงานต้องได้ จี เอ็ม พี นะต้องได้ ฮาซับ นะพวกนี้ก็คือมาตรฐานสากลทั่วไปซึ่ง ปลายทางเขา request นะเขาระบุมาเลยว่าคุณต้องผ่านมาตรฐานนี้นะฉันถึงจะรับสินค้าของคุณฉันถึงจะทำการค้ากับคุณ ในขณะเดียวกันตะกี้ผมพูดถึงส่งออกเฉยๆเราผลิตให้คนส่งออกกินดีๆทั้งนั้นเลยแล้วในเมืองไทยล่ะเมืองไทยเรามีอย.ใช้มาตรฐานประเภทเดียวกันนะอย.อาจจะไม่ได้เป็นผู้ที่ไปไปสร้างมาตรฐานให้เขาทำแต่อย.จะเป็นผู้กำกับเลยว่าสินค้าหรือผลิตภัณฑ์ตัวอาหารที่ขายในประเทศไทยเนี่ยต้องมีกฎระเบียบเราจะเห็นว่าถ้าเราเข้าไปในเว็บของอย.อย.ก็จะมีประกาศระเบียบต่างๆให้ให้ผู้ผลิตเนี่ยปฏิบัติแล้วอย.ก็จะมีเจ้าหน้าที่ออกไปสุ่มว่าไอ้ผู้ประกอบการเหล่านั้นคุณปฏิบัติตามข้อกำหนดเหล่านี้หรือเปล่าเพื่ออาหารปลอดภัยตามหลักสากลที่ผมบอกนะครับ